สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่ในช่อง huakhai hunk นะครับ วันนี้เรามี คุณหนึ่ง
ครับ
เป็น เดี๋ยวให้ผมให้คุณหนึ่งอ่าแนะนำตัวเองดีกว่าผมเดี๋ยวกลัวผมพูดตำแหน่งเขาผิด
ครับ
เออ
<laughs> ครับ สวัสดีครับ ผมหนึ่งครับสรวิทย์สืบพงศ์ครับ เป็นนักกายภาพบำบัดครับ อยู่ที่ Treat and Train Clinic ครับ หลักๆก็ดูแลนักกีฬา ตอนนี้ดูเพาะกายเป็นหลัก เพาะกายฟิตเนส แล้วก็คนที่เป็น Active Lifestyle มี CrossFit บ้าง แล้วก็นักกอล์ฟครับ หลักๆ
นักกอล์ฟด้วย
ครับ
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนปกติที่แบบเขาแบบ
ครับ
อ่อนๆแอดๆจากการนั่งเก้าอี้นานอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันไหมกายภาพไหม
ได้ได้แนะนำแนะนำได้แต่ว่าอ่าส่วนมากผมจะดูคนที่แบบ active หน่อย เพราะว่าบางที
อืม
บางทีถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบว่าเขาเขาเขาไม่ได้ขนาดถนัดเคลื่อนไหวเยอะก็จะคุยกันยากนิดนึง
อ๋อ
ครับ <laughs> ผมจะดูนักกีฬาเป็นหลักเลย
ก็วันนี้อ่ะผมจะเอาใจคุณผู้ชมเลยว่า
ครับ
ผมขอวันนี้นะผมขอ ที่ท็อปฮิตเลยของนักกีฬาผมใช้คำว่า
ครับ
หลายประเภทเลย
อืม ครับ
เนี่ย ร่องไหล่หน้าตรงเนี้ยร่องไหล่หน้าตรงนี้นะ
อ่า ครับ
ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอะตรงเนี้ยเออ
ครับอืมอืม
ผมอะเอาจริงกับผม ผมขอปรึกษานี่เลยคือผมเป็นคนที่แบบว่า
ครับ
เนี่ยเวลาผมยืดอย่างเงี้ยเวลาผมยืดอย่างเงี้ยแขนผมอะข้างเนี้ยมันจะไปได้แค่นี้แต่ข้างเนี้ยมันจะไปที่สุดเลย
อืม อืม ครับ
เนี่ยมันจะไปที่สุดเลย
มันลงไม่สุดเนาะ
ใช่แต่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าผมนอนหงาย
ครับครับ ครับ
กับพื้นราบๆเลยนะแล้วมีคนมากดช่วยยืดอย่างเงี้ย
ครับ อ่ามันจะเจ็บไหล่หน้าอืมอืมครับ
มันจะเจ็บมากเลยแต่ ผมซ้อมไม่มีปัญหา
ครับไม่เป็นไรเพราะว่ามุมเราไม่อาจจะอาจจะไม่ได้ใช้สุดมุมด้วยถูกไหม
ใช่ทีนี้มันเกิด อืมอืมอืม
ครับอืมครับ
มันมันแบบว่า ถ้าระยะยาวไปเนี่ยผมถามผมถามคุณหนึ่งหน่อยว่ามันจะมันจะอันตรายไหมหรือว่ามันอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืมอืมครับ ถ้าตำแหน่งนั้นเนาะมีโอกาสบาดเจ็บได้ประมาณ
อืม
สามสี่ อย่างเขาเรียกว่าพวกเอ็นสะบัก
อืม ครับ
เนาะเบ้าไหล่แล้วก็ไม่ก็เอ็น
อืม
biceps อะไรพวกเนี้ยครับ
อ่า
เออประมาณนั้นอ่ะ
แล้วที่สำคัญเลยนะข้างนี้นะ
ครับ ครับ
ถ้าวันไหนพอเริ่มตัวใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้แล้วอะผมแค่
อืมอืม
นอนทับมันอะ
ครับ นอนทับอ่าอ่าโอเค
ไอ้เหี้ยเอ้ยบางทีเราเล่นแทบตายแม่งไม่เจ็บนะพอตื่นนอนมาแม่งเอ้ยแม่งเจ็บแบบเจ็บเลยแล้วแบบกลายเป็นซ้อมแม่งขัดๆเลย
<laughs> ครับนอนทับเจ็บ ใช่ใช่ ครับ
เออเอออย่างกรณีเนี้ยที่แบบว่าเรานอนทับอะ
ครับ ครับ
มันเพราะอะไรอะมันมัน
ถ้านอนทับแล้วเจ็บเนาะมันไหล่มันจะหมุนไปข้างหน้าและช่องว่างในข้อไหล่มันแคบลง
อ่า
บางทีเอ็นมันโดนเบียดบ้าง
ครับ
ข้อไหล่มันโดนอัดเข้าไปแล้วเบ้ามันอักเสบอยู่บ้างก็เป็นไปได้หมดครับมันต้อง
อ่า
test ให้ชัดเจน
อ๋อแล้วแต่ผม
ครับ
เนี่ยนะคือผมอะผมบอกเลยเวลานอนอะผมชอบกอดอกเงี้ยแล้วพอตะแคงข้างเงี้ยชัดเลย
อืม อ๋อ ผมก็เป็น นอนนอนอย่างนี้ทุกคนแหละ
ตื่นมาแม่งแบบแล้วแล้วแล้วแปลกมากอาการเนี้ยลูกค้าผมก็เป็นบ่อย
<laughs> ครับ ครับ
บอกเนี่ยแล้วมันพอมันเจ็บมันเป็นนานอะมันเป็นแบบ
อืม
ไม่รู้นะร่องร่องไหลหน้าอย่างเงี้ยมันมันลึกมากเลยใช่ไหมมันอยู่ลึกอะ
ครับ อืมอืม ครับส่วนหนึ่งก็ลึกอยู่
เออ เดี๋ยวผมจะให้คุณหนึ่งลอง test ผมเลยนะ
ครับ
ร่องไหลหน้าตรงนี้
โอเค
เออ
เดี๋ยวเรา test อ่าเราจะ
ต้องยังไงครับ
test ฟังก์ชันละสองอันกันแล้วกันแล้วเดี๋ยว
ต้องถอดเสื้อไหม
ถอดก็ดีนะถอดก็จะเห็นชัดกว่านี่ครับ
ถอดก็ดี เดี๋ยวผมจะให้คุณหนึ่ง test กันก็หลักๆแล้วเป็นยังไงบ้างต้องทำยังไงก่อน
อืมครับ เดี๋ยวลองทำ bent over W อย่างที่บอกมันเป็นชื่อท่าเนาะ อย่างนี้เหมือนเรา row ขึ้นมาเหมือน barbell row เลย row ขึ้นมาแล้วก็หมุนไปข้างหลังมากสุดให้มากที่สุดเท่าที่ได้เลย แล้วก็ดันขึ้นเนาะแค่นี้เราแล้วก็ย้อนกลับดึงลงหมุนลงทิ่มลง ดึงใหม่หมุนขึ้นแล้วก็ดันโอเคนะ
เนี่ยแค่เขาอธิบายเมื่อกี้ผมรู้เลยว่าไอ้ช็อตที่หมุนแขนขึ้นเมื่อกี้ขัดชัวร์
ลองดู
จริงๆคือแบบว่ารู้ตัวเองเลย
ลองดูลองดูลองหันข้างให้กับกระจกลองดูลองดู
ลงอย่างนี้นะ
ครับ
นี่นะขึ้นมาอย่างนี้
อ่ะ row เหมือนปกติแล้วเนาะให้บีบข้างหลังโอเคหมุนขึ้นอ่ะค้างไว้
ใช่แล้วขึ้นมาอย่างนี้ นั่นไง
โอเค
เออ
โอเคดึงลงหมุนลงทิ่มลงโอเคขออีกทีหนึ่ง ลองดึงขึ้นมาแล้วเราหมุนขึ้นสุดเลยลองหันไปดูในกระจก เราจะเห็นว่าอันนี้ลำตัวเราอยู่นี่ใช่ไหมแขนมันจะไม่ขนานลำตัวเนาะมันไม่ได้ขึ้นมาให้เท่ากันปกติได้แล้วลองเปรียบเทียบกับอีกข้างดู
ฮะ ครับ อ่า ครับ เออ
ลองหันอีกข้างดูลองหันอีกข้างหนึ่งให้เอากระจกลองทำดูว่าข้างนี้เป็นไงบ้าง เห็นไหมข้างนี้มันจะขึ้นมาได้สูงกว่า
ครับ
ถูกไหมครับก็คือหมุนแขนไปด้านหลังได้มากกว่า
อ่า
อ่าแค่นั้นแล้วก็ดันสุดเลยดันแขนสุดเลย โอเคอันนี้จะยิ่งเห็นชัดเลยว่าโอเคตัวเราตั้งตรงอยู่นี่แต่แขนพุ่งไปข้างหน้าเลยคนละทิศเลย
ครับ
แสดงว่าโอเคพอละเวลาเราเล่น shoulder press อะเราไม่สามารถเอาดัมเบลหรือว่าบาร์ไว้หลังหัวได้เหมือนเล่น behind neck ยาก
อ่าอ่าครับ
หรือ lat pull down lat pull down ถ้าเล่น behind neck เราไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วถูกไหมหรือว่า ถ้าเราเล่น behind neck เรามีโอกาสเจ็บได้เพราะเราหมุนไม่สุด
ครับ
อันนี้คือ การเป็นปกติการเคลื่อนไหวที่เรามีก็คือไหล่มันหมุนได้ไม่สุดอยู่แล้วแหละตอนนี้เราต้องรู้ว่ามันหมุนไม่สุดเพราะอะไรกล้ามเนื้อตัวไหนเอ็นตัวไหนหรือเปล่าอะไรแยกมัดได้ไอ้ท่าพวกนี้มันเป็นเอาไว้สกรีนเฉยๆว่ามีความผิดปกติยังไงบ้าง
ครับ เออ ครับ
เนาะอันนี้คือช่วงการเคลื่อนไหวอีก test หนึ่งเดี๋ยวเราลองตั้งท่าเหมือนวิดพื้นนะครับ
ครับ
แค่นี้นะโอเคนิ่งๆไว้เอาขาประมาณไหล่โอเคได้แล้วแหละเอามือขวาแตะไหล่ซ้าย
มือขวาแตะไหล่ซ้าย
ใช่ เอาขาแคบเข้ามานิดนึง เอาเอาเอาขาแค่กว้างประมาณไหล่ก็พอแล้วก็เอามือซ้ายแตะไหล่ขวาสลับกันเรื่อยๆเลยพยายามให้ตัวนิ่งเท่าที่ได้เนาะ ใช่โอเคขาแคบเข้ามานิดนึง
อ้าว
โอเคค้างไว้ก่อนนะลองเอามือขวาแตะไหล่ซ้ายแล้วก็ค้างไว้ อ่ะถ้าเราสังเกตนะครับอันนี้คือหัวตรงกระดูกสันหลังยาวมาถึงก้นเราจะเห็นว่ามันเป็นแนวเดียวกันเห็นปะก็คือตรงดีเนาะแล้วลองอีกข้างหนึ่ง
อึ๊บ
เราจะเห็นว่าอันนี้ก้นมันชิปออกไปแล้วเห็นไหม แล้วก็หลังมันจะบิดไปแสดงว่าข้างขวามีความผิดปกติในการค้ำน้ำหนักหรืออะไรสักอย่างหนึ่งร่างกายมันฟ้องออกมาเนาะลองลองพักก่อน
อ่ะ
<laughs> เรารู้สึกไหมว่าการค้ำขวามันยากกว่าการค้ำซ้าย
ใช่เออมันไม่มันไม่มันไม่ตรง
เพราะว่าความมั่นคงก็หายไปช่วงการเคลื่อนไหวก็หายไปแม่งแสดงว่าเจ๊งสองอย่าง
อ่า
แสดงว่าตัวความมั่นคงก็ไม่ค่อยดีหรือตัวที่แบบ ให้มันหมุนไปได้สุดก็ไม่ดีแล้วคราวนี้เราค่อยมา test กล้ามเนื้อแยกว่าปัญหาคือกล้ามเนื้ออะไรกันแน่อะไรครับก็ได้เหมือนกัน
อ่ะ อ๋อ
อ่าเดี๋ยวนั่งนี้ก่อน
นั่งนี่ก่อน
ใช่ เดี๋ยวลองแบบ ง่ายๆดิบๆ <laughs> โอเคผมขอ test เอ็นนิดนึงเนาะไปสบายเลย
อ่ะ
อันนี้เจ็บไหม นี่มีเจ็บไหม
ไม่อ่ะไม่
ไม่เนาะมุมนี้ค้างไว้นะ
ครับ
ตั้งกัน ไม่เจ็บเนาะ
ครับ
ไม่เจ็บนะ
ครับ
โอเคมุมนี้นะค้างไว้ข้างบนครับอย่าให้ดึงลงเนาะ โอเคค้างไว้นะตัวตรงคอตรงอย่าให้ดึงลงตั้งกันตั้งกัน
อืม
อันนี้เจ็บเหรอ
มาแล้วหน่อย
มาแล้วโอเค <laughs> ถ้าคว่ำล่ะถ้าคว่ำล่ะ คว่ำแล้วก็ต้านกันเนาะอันนี้เจ็บไหม
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่โอเคถ้าหงายออกมุมนี้นะ
ครับ
ผมจะให้แรงเบาๆนะเพื่อจะดูว่ากล้ามเนื้อเราสั่งใช้งานง่ายไหมแค่นั้นเอง
อ่า ครับ
มุมนี้นะตั้งกัน อันนี้ไม่เจ็บเนาะ
ไม่อะไม่เฮ้ยมีนิดหนึ่ง
อีกที อีกทีนะตัวตรงไว้ตัวตรงไว้ตัวตรงไว้โอเคเอาแขนขึ้นนิดนึงแขนขึ้นอีกนิดนึง
นิดหนึ่ง อ่ะ อ่ะ
โอเคตั้งกันใช้ตรงนี้
ครับ
ตั้งกันใช้ serratus อันนี้ยากเนาะ serratus serratus ไม่อยู่เจ็บด้วยเนาะ
เจ็บ เลย เจ็บเลย
โอเคอีกอันสุดท้ายพอละใช้ปีกหน่อยอย่าให้ดึงออก
ครับ
ตั้งกันเนาะ
ไม่เลยครับ
อีกทีนะตั้งกัน ต้านอยู่ไหม
อยู่ครับอยู่
ต้านยากไหม
อ่าอ่ายากอยู่
แบบต้านอย่าให้ดึงขึ้นเลยตั้งกันเนาะ
ครับ
อ่า feel ใช้ปีกได้เนาะ
ครับ
แต่มันสั่นๆนิดนึงเนาะขอเทียบกับอีกข้างหน่อยนะ ข้างนี้เนาะตั้งกัน
ครับ
อันนี้มันจะแน่นตึบผมใช้สองมือดึง
ใช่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 
ก็ดึงยากอยู่ดีถูกไหมอ่าอ่าโอเค
ใช่
ฝั่งนี้เนาะ ตั้งกันนะในมุมเดียวกัน
โอ้ไม่
อ่ะอันนี้แน่นตึบแล้วไม่เจ็บด้วยถูกไหมขอดูฝั่งนี้หน่อย
ใช่
อีกทีนะ อันนี้ผมใช้สองนิ้วเหรอ <laughs> ตั้งกัน จะต้านยากเนาะ
อืม ใช่
แล้วก็เจ็บ โอเค
ใช่
อ่าโอเคค่อนข้างเคลียร์ตัวที่ให้ความมั่นคงมีสองตัวเป็นกล้ามเนื้อแบบ ไอ้ฟันปลาฉลามตรงเนี้ยที่เราเรียกว่า serratus ที่เราเอาไว้เปิดอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าครับ อ่าเนี่ยอ่า
กับตัวกับตัว lat ครับมันอาจจะมีความไม่มั่นคงหรืออะไรบางอย่างสองสองตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบ
ครับ
เอาไว้ให้แขนเรายืดสุดได้ด้วย
อ๋อ
แล้วทำให้สะบักเราเคลื่อนที่ได้ด้วยแล้วก็ให้ความมั่นคงด้วยใช้ speed ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเอาคือผมรู้แล้วคือการที่วิเคราะห์อาการเนี่ยคือมันเนี่ยพอเราบอกว่าเราเจ็บไหล่หน้าใช่ป่ะจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้มาจากตรงนี้
เออ ครับอืม ใช่
บางทีมันอาจจะแบบว่ามาจากตรงนี้มาจากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าให้แนะนำ
ใช่ครับ อืม
ในเชิงแบบนักกายภาพอะ
ครับ
แบบสมมติคนชอบมาถามผมว่าพี่ครับหรือถามหนึ่งนะพี่ครับผมเนี่ยสุดท้ายแล้วคือไป
ครับ
test ดีกว่า
ใช่ถ้าไม่ test ก็ผมตอบมั่วๆให้ไม่ได้จริงๆ
เพราะว่า ใช่เพราะว่ามัน
อืม
มันยากมากนะการที่การที่แบบใครสามารถบอกอาการได้เลยผมว่าเขาค่อนข้างจะ random นะแบบ
อืม
เออแบบ
ถ้าข้อมูลมากเพียงพอต้องดูวิดีโอดูท่าประกอบดูมุมดูอะไรเงี้ยหลายๆอย่าง
มันก็จะตรงจุด
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วอย่างกรณีเคสของผมเนี้ยอันนี้อะไรต้องแบบทำยังไงบ้าง
ครับ ก็หลักๆเลยเดี๋ยวเรา train กล้ามเนื้อพวกนี้ก่อนลองกระตุ้นพวกนี้ขึ้นมาก่อน
ครับ
ลองดูว่าแขนมันลงกลับไปได้ไหมถ้าสมมติว่าเรากระตุ้นกล้ามเนื้อแล้วให้มันต้านแล้วแล้วมันเออกลับมาไม่เจ็บต้านกลับมาไม่เจ็บได้แล้วก็มุมไปได้มากขึ้นโอเคแสดงว่าฝึกฝึกตามนี้ต่อได้เลยแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีขึ้นเนี่ยต้องมาดูโครงสร้างภายในหรือว่าฝึกแล้วก็ให้ระยะเวลากับมันหน่อยเพราะว่าการตอบสนองของคนทั่วไปกับนักกีฬาต่างกันนักกีฬาจะไวหน่อย
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับ
เช่นผม add เข้าไปปุ๊บร่างกายตอบสนองเลยต้านได้เลยทันทีกลับมาใช้งานได้เลยก็จะง่ายหน่อยอะไรเงี้ยครับอืมประมาณนั้น
อ๋อครับ อ๋อเพราะฉะนั้น การบาดเจ็บพวกเนี้ยเมื่อกี้ผมผมคุยกับหนึ่งเขาก่อนเข้าคลิปนะ
ครับ
มันไปนวดนี่ช่วยไหม
ก็อาจจะนะครับอาจจะถ้าถ้าเกิดว่าตรงนั้นมันต้องการการคลายจริงๆนะ
อ่าอ่าอ่า
ใช่แต่ว่าตรงนี้สมมติกล้ามเนื้อที่มันอ่อนแรงอยู่แล้วที่มันต้านยากๆแค่เราสั่งใช้งานมาเมื่อกี้เนาะแค่จะสั่งเกร็งมันยังสั่งยากถ้าเทียบกับอีกข้างถูกไหม
อ่าอ่า
ถ้าเราไปคลายมันออกครับไอ้เซนส์ในการทำงานของกล้ามเนื้อมันจะลดลง
อ่า
อ่าก็เท่ากับว่าเราทำให้มันใช้ยากขึ้นกว่าเดิมอีก
ครับ
เออก็ก็ไม่ดี
แล้วมีคำหนึ่งเมื่อกี้ผมก็ถามเขาเหมือนกัน
ครับ
อันนี้น่าสนใจมากเขาบอกว่าอย่างผมว่าผมเคยทำคลิปไปนะที่แบบว่าเอ้ยตึงไหล่หน้าให้ไปยืดกำแพงไว้อะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืมครับ
หนึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ไม่
อืมอืม
ไม่ไม่สมควรใช่ไหม
ใช่โหลดเลย
เออเขากลับบอกว่าให้ผมเล่นน้ำหนักเข้าไปอีก
<laughs> โหลดเข้าไป อืม ใช่ครับแต่ในมุมที่ถูกต้องเช่นไอ้สองมัดนี้ใช่ไหมที่มันใช้งานยากเราก็แค่กระตุ้นสองมุมเนี่ยให้มันใช้งานได้ปกติแล้วเดี๋ยวลองดูใหม่ว่ามันดีขึ้นไหมหรือว่าเจ็บน้อยลงไหม
ครับ อืม อ่าเดี๋ยวไปดูกัน
ลองดูได้เลยใช้เบาะนี้ก็ได้
ว่ายังไง อ่า
ครับ
อ่ะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวหนึ่งเขาจะอธิบายให้ดูก่อนนะครับใช้ดัมเบลแค่ห้าโล
ใช่ครับแค่ห้าโลพอละ โอเคอันนี้มันชื่อ Dead Bug Y ครับมันจะเป็นการกระตุ้นระบบประสาทเนาะของตัวสะบักปุ๊บปุ๊บขึ้นมา เดี๋ยวเราค้างไว้ข้างบนเหมือนเรา ผลักผลักสะบักขึ้นที่สุดครับ ผลักขึ้นที่สุดปุ๊บแล้วก็เหมือนเกร็งไว้เหมือนเราเปิดแรดอะ ค่อยๆลงช้าๆสองข้างแล้วก็เอาขาลงแขนลงเท่าๆกัน
โอ้
ใช่ค่อยๆลงเท่าที่ได้
ครับ
แล้วก็กลับมาปุ๊บแล้วก็ผ่อนลงใหม่แล้วก็ผลักใหม่แล้วก็ค่อยๆลงช้าๆ
เปลี่ยนข้างอืม
ใช่มันจะใช้แบบตัว serratus กับตัว lat ตัวปีกอะอ่าเนาะโอเคเดี๋ยวลองดูนะโอเคเอาขาขึ้นได้เลยครับ
นี้ แล้วขึ้น
ใช่เอาแขนออกเป็นอย่างนี้ให้มันเป็นตัว Y เนาะเป็นตัว Y ขึ้นไปคราวนี้เราผลักสะบักขึ้น
อ่า อ่า
ใช่มันเหมือนเราเปิดแรดออกมาให้เรา feel ตรงนี้ได้นะค่อยๆลงช้าๆกดหลังติดพื้นไว้ โอเคเฉียงออกมาทางนี้เฉียงออกมาอย่างนี้ช้าๆเจ็บไหม
เจ็บ
ถ้าเจ็บกลับมาก่อน เอาใหม่นะลองข้างเดียวก็ได้ลองข้างเดียวก่อนข้างขวาข้างเดียว อ่ะคราวนี้ผลักเอาใหม่นะผลักขึ้นที่สุดก่อนผลักขึ้นที่สุดชุบโอเคค่อยๆลงเฉียงลงช้าๆกดหลังติดพื้นให้อยู่ใช้ท้องให้อยู่ เอาขาขึ้นมาก่อนเอาขาขึ้นมาก่อน โอเคค่อยๆลงอันนี้เจ็บไหม
ตึงครับเนี่ย
ถ้าถ้าเจ็บไม่เอาเราต้องใช้กล้ามเนื้อได้เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
อ๋อใช่นี่
ใช่ผลักขึ้นที่สุดแล้วก็ค่อยๆลงเฉียงลงช้าๆมันควรจะแบบไม่เจ็บเลยนะอันนี้เจ็บปะ
เจ็บ
ถ้าเจ็บไม่เอา
ใช่
โอเคเปลี่ยน ถ้าเจ็บแล้วเปลี่ยนอันเนี้ยถ้าถ้าเราไม่ test ดูแบบเราไม่รู้เลยว่าท่าไหนเหมาะหรือไม่เหมาะกับเราอะแสดงว่าโอเคเดี๋ยวผมลองลดน้ำหนักลงก่อนให้มันเบาลงกว่านี้ว่าเรา
ครับ
control ได้ไหม
ครับ
เนาะโอเค ใช่กดหลังติดพื้นเนาะ ยกขึ้นมาไว้ฟุบ โอเคผลักสะบักขึ้นเนาะผลักขึ้นที่สุดชุบแล้วก็เฉียงลงฝั่งนี้ ช้าๆ control จากนี้แค่ไหนแค่นั้นให้โดนตรงนี้ตลอด
ครับ
เจ็บยัง
ยัง
โอเคกลับขึ้นมาก่อนกลับขึ้นมาแค่นี้ก่อนโอเค เอาใหม่นะแล้วก็ผ่อนสะบักลงแล้วก็ขึ้นใหม่ขึ้นปุ๊บแล้วก็เฉียงลงใหม่ ใช้ตรงนี้เนาะ ดีพอเริ่มนิ่งแล้วเราค่อยเอาขาไปข้างหน้าด้วยโอเคกลับมามาแล้วก็ผ่อนลงแล้วก็ผลักใหม่พุชไปปุ๊บแล้วก็เอาขาลงข้างหนึ่ง ดีมันจะใช้ท้องเยอะหน่อยนะ
อืมเออดีขึ้น
ดีแล้วก็กลับมากลับมา ดีแล้วก็ผ่อนลงนิดนึงปุ๊บผลักดีเฉียงออก โอเคพอฟอร์มเริ่มหลุดแล้วหยุดก่อนแต่ไม่เจ็บน้อยนี่
ไม่
โอเคครับกลับมาใหม่แล้วก็ทำ shoulder tap ใหม่อีกทีนึงที่แตะอะไรอ่ะ
อึบ
ซ้ายขวาโอเคต่อเนื่องเลย อ่าโอเคถ้าเราสังเกตต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลยไปต่อเนื่องเลย เราจะเห็นว่าขวามันเริ่มอยู่ในลายละขวามันเริ่มอยู่ในเส้นละมันไม่ได้แบบ shift ไป shift มาเหมือนตอนแรกโอเคพอ สัญญาณเซตแรกน่าสนใจกล้ามเนื้อมันเริ่มตรงขึ้นได้ร่างกายรู้สึกค้ำขวาง่ายขึ้นไหม
อ่าครับ
อ่าโอเคสวยเดี๋ยวเราทำใหม่เซตที่สอง อันนี้คือแบบคร่าวๆนะบางส่วนจริงๆเราอาจจะต้องคลายบางส่วนแล้วก็กระตุ้นบางส่วนเนาะอันนี้ผมแบบไม่คลายเลยกระตุ้นก่อนเลย
อ๋อ
ลองโหลดเข้าไปดู โอเคขานี้ผลักปุ๊บค่อยๆเฉียงลง ใช่เอาขาสลับกันทีละข้างกดหลังติดพื้นไว้ ใช่ โอเคสวยเราจะสังเกตว่าเขาจะลงได้ลึกขึ้นแล้วก็นิ่งขึ้นเนาะ โอเค เฉียงออกด้านข้างเนาะใช่ข้อขาลงทีละข้างกดหลังติดพื้นไว้ โอเคค่อยๆกลับมาให้ช้าเจ็บไหม
ไม่
โอเคต่อเลยต่อเลยคราวนี้ผมเพิ่มเรื่องขานิดนึงเนาะโอเคปุ๊บผลักขึ้นเนาะ แล้วก็เฉียงเฉียงลงปุ๊บเอาขาตรงเลยค่อยๆถีบขาตรงลงข้างหน้า มันจะรู้สึกแบบใช้กล้ามเนื้อท้องฝั่งนี้ที่มันเป็นแนวเฉียงฝั่งนี้มากขึ้นเรื่อยๆกลับมาปุ๊บ
ใช่
control ตรงนี้ให้อยู่ไป โอเคพอกลับมา โอเคครับพอวางเลย แล้วก็ลองทำ shoulder tap อีกทีหนึ่ง test อีกทีหนึ่ง ถ้า shoulder tap แบบดีขึ้นเรื่อยๆเราหรือเรารู้สึกว่าทำแล้วเจ็บน้อยลงเรื่อยๆง่ายขึ้นเรื่อยๆแสดงว่าระบบประสาทเราปรับตัวได้มันรับมันรับเอาง่ายๆคือ
ครับ
เออมันใส่เข้าไปแล้วมันรับยอมรับเรา โอเคมาลอง tap ใหม่ จึ๊บ ดี เอาขาแคบเข้ามานิดนึง ใช่ ดี โอเคเริ่มนิ่งละต่อเนื่องเลย ต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลย
ชึบ
เริ่มดีละถ้ายิ่งทำยิ่ง control ง่ายขึ้นเรื่อยๆนิ่งขึ้นเรื่อยๆคือถูกต้องโอเคพอ พอละ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวนั่งก่อนนะเดี๋ยวผมลอง test กล้ามเนื้อใหม่อีกรอบหนึ่ง
ครับ
อันนี้มันลัดขั้นตอนนิดนึงนะ
ครับ
<laughs> โอเคมุมนี้นะค้างไว้เนาะ ตัวตรงไว้เหมือนเดิมใช้ตรงนี้เหมือนเดิมนะตั้งกันเนาะชึบ โอเคสวย อีกทีนะผมดันแรงหน่อยนะตั้งกัน รู้สึกง่ายไหม
ครับ
ง่ายเจ็บไหม
นิดหนึ่ง
นิดเดียวโอเคข้างบนนะ หลังตรงหลังตรงคอตรงข้างบนตั้งกัน อย่าให้ดึงลงอย่าให้ดึงลงอ่าอย่าให้ดึงลง อันนี้เจ็บไหม
ไม่เท่าเมื่อกี้
โอเคลองลองนั่งนั่งก็ได้ลองยกแขนขึ้นใหม่สองข้าง
ไม่เท่าตรงนี้
ขึ้นสุดเลย โอเคเดี๋ยวลองมาดูมุมด้านข้างก็ได้ครับว่าว่าองศามันเป็นไงบ้าง เราจะเห็นว่าแบบยกแขนสองข้างได้ไม่ต่างกันมากแล้วแสดงว่าไอ้สองท่าเนี่ยค่อนข้างตอบสนองดีก็คือไอ้ dead bug Y กับตัว shoulder tap เนี่ยเราสามารถฝึกต่อเนื่องได้เลย ครับแล้วมันจะเพิ่มเพิ่มมุมเราไปเรื่อยๆแล้วทำให้เราไม่เจ็บด้วย
อืม
ครับประมาณนั้น
แล้วอย่าง ยังไงอะคือผมต้องก็คือฝึกพวกนี้เพิ่มขึ้นเหรอเพื่อให้
จริงๆ ฝึกเป็น warm up ครับ ฝึกเป็นเขาเรียกว่าเป็น muscle activation ฝึกเป็นตัว warm เหมือนเป็นตัวที่แบบกระตุ้นกล้ามเนื้อที่เราไม่ไม่เปิดสวิตช์อะ
อ่ะ
สมมุติว่ากล้ามเนื้อสองไอตัวเนี้ยไอสองตัวเนี้ยมันไม่ได้เปิดสวิตช์อยู่ พอเราไปกระตุ้นมันเสร็จเออมันเปิดสวิตช์มากขึ้นทำงานได้มากขึ้น แล้วลองไป press ใหม่ถ้ามันเจ็บลดลงก็คือถูกต้อง
อ๋อ
แค่นั้นเอง
อ
คืรับแต่เนี้ยจริงๆแล้ว
ม
อันนี้มันค่อนข้าง shortcut เนาะถ้าเกิดว่าเออมันเจ็บน้อยลงมุมมากขึ้นทันทีแสดงว่าร่างกายตอบสนองดี แล้วเราค่อยไปยืนยันอีกทีหนึ่งว่าเราต้องทำยังไงต่ออะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อันนี้ผมลองทำคร่าวๆให้ดู
อ๋อเพราะส่วนใหญ่คือแบบว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับ
มันเหมือนต้อง warm หมดอะนะ warm มัดที่เราแบบว่ามัน
ครับครับ ใช่
เออ
อืม
โอ้โหสุดยอดงงเลยแบบว่าไม่เคยแบบว่าเล่นลูก สองจุดห้า นะครับแล้วหนักขนาดนี้แต่แต่อย่างผมเนี่ยผมถามมันเป็นเพราะอะไรแล้วทำไมผมแบบว่า
ครับ
มันติดเออแบบ
อืม
แบบว่าคุณหนึ่งวิเคราะห์อาการแล้วเออมันก็คืออย่างเงี้ยแต่ทำไมแบบผมไปซ้อมปกติแล้วทำไมมันถึงแบบไม่ไม่บาดเจ็บ
ครับ บางทีมันอาจจะไปมุมในที่ที่แบบเราไม่ได้ใช้อะนะมุมที่แบบมันต้องสุดขนาดนี้เราไม่ได้เล่น front raise สุดขนาดนี้ถูกไหมนึกภาพออกไหม
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
shoulder press เราไม่ได้เล่นแบบดัมเบลอยู่หลังหูแล้วก็ดันเลยมันเราก็อาจจะไม่เจ็บเพราะเราใช้ไม่สุดมุม
อืมอืม
เออครับในความเป็นจริงแต่บางครั้งในชีวิตเรา
ชีวิตประจำวันอะนะ
อ่า ใช่บางทีเราต้องเอื้อมยกของอะไรบางอย่างหรือเราต้องนอนตะแคงอะไรเงี้ยครับเอออันนี้ก็ต้องมาตรวจลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าเกิดจากอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าใช่ใช่ อ๋อ
อืมประมาณนั้น
ผมว่านี่นะวันนี้ได้ประโยชน์มากเออแล้วผมถามอีกอันนึง
ครับ
อันนี้ก็เป็นจุด top hit ของแต่ละคนเหมือนกัน
ได้ ครับ
อย่างสมมติว่าผม หลังล่างผมเงี้ย
ครับ
มันปวดมันไม่ได้ปวดจากการเล่นนะมันปวดแบบบางทีแบบผม
ครับ
ขับรถไกลๆอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ผมควรจะต้องแบบไป
ครับ
เอ่อ plank เพิ่มขึ้นหรืออะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ไหมมันช่วยไหม
อืม ไม่เสมอไปครับอ่าถ้าสมมุติว่าเราขับรถใช่ไหมท่าที่มันทำงานคล้ายๆกับการขับรถอ่ะมันอาจจะไม่ใช่
ครับ
full plank นะมันอาจจะเป็นแบบ plank ที่เป็นลักษณะที่เป็นแบบเนี้ย
ฮะฮะฮะ
หรือถ้าสมมุติมัน มันติดจากกระดูกสันหลังเราเคลื่อนไหวได้ไม่เต็มช่วงครับการฝึกให้ให้กระดูกสันหลังมัน
อืม
flow ได้อย่างเช่นเป็นท่าโยคะเนาะเขาเรียกว่า cat cow ก็คือไอ้ที่ทำแบบเนี้ยปึ๊บ
อ่าอ่าครับอืม
อะไรแบบเนี้ยอ่าประมาณเนี้ยนะมัน มันสามารถทำให้มันดีขึ้นได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรู้ก่อนนะว่าสาเหตุคืออะไร
อืมก็สุดท้ายแล้วการบาดเจ็บมันก็ต้องไป test เพราะว่า
ใช่ก็ต้อง test อยู่ดีใช่ ก็ต้อง test อยู่ดี
เพราะว่าคนที่เขาเป็นหมอนักกายภาพอะไรเงี้ยเขาเขาวิเคราะห์ไม่ได้ถ้ามาถึงแบบ
ครับ อืมอืม
มีเดินมาเหมือนเหมือนผมอะผม อ่าเดินมาบอกพี่ครับผมเอ่อกินอาหารเท่านี้ได้ไหมแบบกูยังไม่รู้เลยว่าตัวมึงขนาดไหนมึงซ้อมอะไรยังไง
ครับ <laughs> ใช่เราต้องการข้อมูลประกอบอืมครับ
อ๋อสุดท้ายแล้วมันคือต้องต้องอย่างนี้นะแล้วถ้าสมมติว่าเนี่ยจะติดต่อหนึ่งอย่างเงี้ยให้ไปวิเคราะห์อาการหรือว่าไป
ครับ ครับ ครับ
อ่าไปดูแลนักกีฬาที่บาดเจ็บอะไรเงี้ยติดต่อได้ทางไหนบ้าง
ครับ หลักๆก็เป็น Facebook ครับชื่อสรวิทย์สืบพงศ์หรือไม่ก็ Treat and Train Clinic ก็ได้ครับเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับ
ครับ
ก็ผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมค่อนข้างคลุกคลีกับนักกายภาพมาเยอะมากนะเพราะเมื่อก่อนผมเล่นรักบี้แล้วผมเจ็บบ่อย
อืมอืมครับ
แต่แบบเรา มันผมว่ามันอาจจะ revolution มาแล้วก็ได้นะเพราะว่าสมัยก่อนผมก็แค่แบบสมมติว่าเราเจ็บข้อเท้าเงี้ยผมก็อาจจะแค่ไปฝึกแค่เพิ่ม
<laughs> ครับ อืม ครับ
balance ขึ้นมา
ครับ
อัลตราซาว
อืมอืมอืมครับ
แค่น้ำแข็งอะไรเงี้ยคือแบบว่ามัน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 
ครับครับ
basic อะนะ
มันเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งครับ
เออแต่พอเดี๋ยวนี้พอแบบว่าเออแบบว่ามี
อืม
อาการ test ที่แบบว่าเฮ้ยเราด้อยจริงๆตรงไหนเงี้ยผมว่ามันดีนะเพราะว่าขนาด
ครับ
พอผมเล่นรักบี้เลิกเล่นรักบี้มาประมาณสักเจ็ดแปดปีแล้วอะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เขามีถึงขนาดการจัดท่าวิ่งใหม่อะเพื่อที่แบบ
อ่าปรับฟอร์มวิ่งใช่ไหมเออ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 
เออผมว่าแบบเฮ้ยแม่งเดี๋ยวนี้แม่งวิทยาศาสตร์แม่งแม่งสุดยอดมากเลย
ใช่ใช่วิชาการกีฬามันไปไกลละ
เออเขาบอกว่ามันทำให้เราแบบ วิ่งได้ดีขึ้นเหนื่อยน้อยลงอะไรของเขาอะแต่ผมก็ไม่ได้ get ไงเรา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 เป็นยุคแบบยุคเก่านะ
อืมใช่ครับ <laughs> เข้าใจครับ
เออ เออก็นะครับวันนี้ขอบคุณคุณหนึ่งมากนะครับที่แบบว่ามาให้ความรู้แล้วก็
ครับยินดีครับ
ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้ว เราเล่นกีฬานะมันต้องควบคู่ไปกับพวกนี้อยู่แล้วคือแต่แต่หลายคนน่ะเลือกที่จะแบบว่า
อืม ครับ
ฝืนแล้วก็ทนกับมันหรือว่าไปซื้อยากินเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วผมว่ามันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุใช่ไหมถ้าเกิดแก้ที่ต้นเหตุถ้าเกิดว่าเรามารู้ว่าจุดไหนเราต้องอะไรยังไง
อืมอืม อืมอืม อืมอืมครับ ครับ ใช่มันเหมือนเรามาปิดจุดด้อยตัวเองอะแค่นั้นเองครับ
อืมอืมเพราะว่าเมื่อกี้มีคำหนึ่งหนึ่งเขาพูดมาผมชอบมากเลยนะถ้าสมมติว่าคุณเล่นเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่รู้สึกบาดเจ็บอะมันโอเคแต่ในกรณีที่ชีวิตประจำวันอ่ะ
ครับ
แล้วที่ผมบอกไอ้เหี้ยเวลานอนหันข้างนี่มันเซ็งมากนะแบบเราตื่นมาแล้วมันเจ็บแบบผมว่าหลายคนคงเป็นนะเป็นแบบขัดๆอยู่ข้างในอะแล้วมันแบบมันมันแย่
อืมอืม ครับ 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 ครับ
มันทำให้การใช้ชีวิตประจำวันเรามัน มันมันไม่ไม่ไม่โอเคอะก็ไปหาพี่หนึ่งเขานะครับก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่
ครับ อืมอืม อืม ครับ
ติดตามชมช่องผมแล้วขอบคุณคุณหนึ่งนะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็คุณหนึ่งนะพร้อมที่จะดูแลคุณผู้ชมทุกคนนะครับติดต่อไปได้เลยนะครับวันนี้ก็ช่องของไข่ฮังก็ขอบคุณคุณหนึ่งมากนะครับ
ครับ ยินดีครับ ครับขอบคุณครับ
และที่สำคัญเลยใครที่
ยินดีครับ
อยากให้ผมเทหรือว่ายิมส่วนบุคคลสวยๆแบบนี้นะครับ
ยิ้มน่ารักมาก
เอ่อติดต่อมาได้นะครับที่ Line at studioaloha อยู่แถวเกษตรนวมินทร์นะครับต่อมอที่หกสิบนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ